วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในสปอร์ตไบค์สายพันธุ์ไทยที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ขี่วัยรุ่นและผู้ที่ชอบดีไซน์สปอร์ตจัดเต็ม นั่นก็คือ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ รถที่หลายคนยกให้เป็นสปอร์ตไบค์ที่มีดีไซน์โดดเด่นที่สุดในคลาส สองร้อย ซีซี ด้วยรูปลักษณ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตขนาดใหญ่ ผสานกับราคาเข้าถึงง่ายทำให้ GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ กลายเป็นตัวเลือกที่ถูกใจใครหลายคนในประเทศไทย เริ่มกันที่ภายนอกของ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ตัวรถมาพร้อมแฟริ่งเต็มรูปแบบที่มีเส้นสายคมชัด ไฟหน้าเลดคู่ดีไซน์ดุดันให้ลุคแบบซูเปอร์สปอร์ตเต็มตัว มุมมองด้านหน้ารถเผยสไตล์นักล่าที่พร้อมพุ่งทะยานทุกเส้นทาง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นความสปอร์ตชัดเจนตั้งแต่แฟริ่ง ไล่ไปจนถึงท้ายรถที่ยกสูงให้ลุคแบบรถแข่ง พร้อมไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน ถัดมาที่ด้านเครื่องยนต์ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ มาพร้อมขุมพลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้การตอบสนองที่ไหลลื่นเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและการขี่ออกนอกเมือง เครื่องยนต์ถูกปรับเซตให้มีแรงดึงต่อเนื่องในรอบกลาง ซึ่งเป็นช่วงการใช้งานจริงของผู้ขี่ส่วนใหญ่ ทำให้รถคันนี้ขับง่ายไม่ดื้อรอบและสามารถเร่งแซงได้ดีในหลายสถานการณ์ แม้จะไม่ใช่รถแรงที่สุดในคลาสแต่เรียกได้ว่าเพียงพอและสนุกสำหรับการขี่แบบสตรีทสปอร์ต ช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ด้านหน้ามาพร้อมโช้ค upside down สไตล์สปอร์ตช่วยให้รถมีการทรงตัวที่ดีขึ้น ทั้งขณะเข้าโค้งและขี่บนถนนไม่เรียบ ส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มและโช้คแบบโมโนสปริงที่ให้การซับแรงกระแทกได้ดีให้ความนิ่มนวลและมั่นคงในการขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้งต่อเนื่อง ระบบเบรกของ GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ถูกจัดวางให้สมดุลกับสมรรถนะของรถ ด้วยดิสเบรกหน้าหลังให้แรงเบรกที่มั่นใจแม้ขี่ด้วยความเร็วปานกลางก็ยังควบคุมได้ง่าย การกระจายแรงเบรกทำได้ดีเหมาะกับผู้เริ่มต้นและผู้ที่ขี่เป็นประจำในเมือง แผงหน้าปัดเรือนไมล์ฟูลดิจิตอลแสดงผลข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วเกียร์น้ำมันรวมถึงอุณหภูมิเครื่องยนต์ตัวอักษรคมชัดแม้ขี่กลางแดดทำให้ผู้ขี่เห็นข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดแบบไม่ต้องกังวล ดีไซน์โดยรวมของ GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ เน้นความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวตัวรถมีท่านั่งแบบสปอร์ตที่ไม่ก้มจนเกินไปทำให้ขี่ในเมืองไม่เมื่อยและยังให้ความรู้สึกดุดันเวลาขี่ออกนอกเมืองเบาะสองตอนถูกออกแบบให้เข้ากับสรีระ ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนทำให้การเดินทางระยะไกลทำได้ง่ายขึ้น สำหรับการขี่จริง GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ถือเป็นรถที่มอบความรู้สึกควบคุมง่าย น้ำหนักรถไม่มากทำให้พลิกโค้งหรือเปลี่ยนเลนได้คล่องตัว การตอบสนองของแฮนด์และการทรงตัวของรถทำให้ผู้ขี่มั่นใจ แม้ในสถานการณ์ถนนเมืองที่ต้องการความรวดเร็วในการตัดสินใจ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือดีไซน์ที่ดูใหญ่และให้ลุคพรีเมียมกว่าราคา หลายคนที่เห็น GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ มักคิดว่าเป็นรถ สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี เนื่องจากแฟริ่งและสัดส่วนรถที่เต็ม บึกบึนและดูแพงเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตดีไซน์สวย ราคาเข้าถึงง่ายแต่ยังอยากได้ฟีลลิ่งสปอร์ตไบค์แบบเต็มคัน ท้ายที่สุด GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ คือสปอร์ตไบค์ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้เริ่มต้น และผู้ที่ต้องการรถเน้นสไตล์และความเท่ ด้วยดีไซน์โดดเด่นช่วงล่างดีเกินราคาเครื่องยนต์ใช้งานได้จริงทุกวัน และภาพรวมที่สร้างความประทับใจในทุกมุมมอง รถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มเข้าสู่โลกของรถสปอร์ตแฟริ่งแบบเต็มตัว